สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทร์ธิดา วันมะโน เลขที่ 14ม6/1 วันนี้จะมานำเสนองาน วิชาฟิสิกส์ เรื่องแรงอ่อนและแรงโน้มถ่วงค่ะ เสนอคุณครูเพลินใจขุนใหญ่ โรงเรียนโพนทองประชาสรรค์ค่ะ แรงอ่อนเป็นแรงพื้นฐานในธรรมชาติที่เกิดขึ้นภายในนิวเคลียสของอะตอม ทำหน้าที่ยึดเหนี่ยวนิวคลีออนที่อยู่ติดกันให้อยู่รวมกันในนิวเคลียส เป็นแรงที่เกี่ยวข้องกับการสลายอนุภาคบีตาของนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสีทำให้นิวเคลียสมีเสถียรมากขึ้นค่ะ เป็นแรงที่เกิดขึ้นในระยะทางสั้นมากๆ ระหว่างนิวคลีออนที่อยู่ติดกัน เมื่อพ้นระยะทางค่าหนึ่งไปแล้ว ผลของแรงจะหมดไป ต่างจากแรงโน้มถ่วงและแรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถเกิดแม้ระยะทางไกลมากๆค่ะ สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ต้องการความอบอุ่นให้กับร่างกาย ซึ่งความร้อนใต้ผิวโลกส่วนใหญ่มาจากการสลายของธาตุกัมมันตรังสีในระดับชั้นแมนเทิลและชั้นเปลือกโลกค่ะ ทั้งนี้อันเนื่องมาจากที่แรงอ่อนมีความเกี่ยวข้องกับการสลายของนิวเคลียสกัมมันตรังสี แรงอ่อนจึงมีความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ค่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกคือ แรงดึงดูดที่มวลของโลกกระทำต่อวัตถุรอบข้าง โดยการเข้าหาจุดศูนย์กลางหรือแก่นของดวงดาว ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ใบหญ้า สัตว์ สิ่งของ มนุษย์ หรือแม้แต่อากาศ ทั้งหมดล้วนถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดไว้ไม่ให้กระจายตัวออกไปในอวกาศ เช่นเดียวกับดาวเทียมและสถานีอวกาศที่ถูกมนุษย์ส่งขึ้นไปโคจรรอบโลกค่ะ รวมไปถึงดวงจันทร์ที่เป็นดาวบริวารของโลกอีกด้วยค่ะ โดยทั่วไปแรงโน้มถ่วงจะแปรผันตามขนาดมวลและระยะห่างระหว่างวัตถุ การที่มีมวลมากย่อมส่งผลให้มีแรงดึงดูดมาก โดยเฉพาะวัตถุที่มีมวลขนาดใหญ่เช่นดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าโลกของเราหลายล้านเท่า จึงมีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะทำให้ดาวเคราะห์ทั้งหลายโคจรรอบตัวมันเอง เช่นเดียวกับระยะห่างระหว่างมวลวัตถุที่อยู่ใกล้ชิดกัน แรงโน้มถ่วงที่กระทำระหว่างกันย่อมมีมากกว่าวัตถุที่อยู่ห่างไกลออกไปค่ะ การค้นพบของแรงโน้มถ่วง ในอดีตนักวิทยาศาสตร์ต่างมีข้อสังเกตและรับรู้ได้ว่าโลกของเรานั้นมีแรงลึกลับบางอย่างที่ทำการยึดเหนี่ยวตัวเราให้อยู่ติดบนพื้นผิวโลก จนกระทั่งในปีค.ศ. 1666 ไอแซค นิวตัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้ให้คำนิยามต่อแรงลับนี้ว่า แรงโน้มถ่วง จากข้อสงสัยที่ว่าทำไมผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นนั้นหล่นลงพื้นแทนที่จะลอยขึ้นไปในอากาศ การหล่นของแอปเปิลเป็นผลของแรงโน้มถ่วงที่กระทำระหว่างมวลทั้งสอง เช่นเดียวกับการดึงดูดดวงจันทร์ให้โคจรรอบโลกของเราค่ะ แนวคิดเรื่องแรงโน้มถ่วงของนิวตันนี้ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จนกระทั่งได้รับการตีพิมพ์ในหนังสือของหลักการคณิตศาสตร์ ว่าด้วยปรัชญาธรรมชาติในปีค.ศ. 1687 จนกลายเป็นที่ยอมรับและยังแพร่หลาย รวมถึงการคิดค้นกฎความโน้มถ่วงสากลของนิวตัน ซึ่งเป็นการวางรากฐานสำคัญให้กับกลศาสตร์ดั้งเดิมผ่านกฎการเคลื่อนที่ ที่กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์ในยุคต่อมา ดิฉันนางสาวจันทร์ธิดา วันมะโน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ